กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่ามาสไรเดอร์วิซาร์ดตอนที่ ยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นก็มีชื่อว่าการปะทะตัดภาพมาที่ฟินิกซ์ที่จัดการกับพระเอกจนพระเอกร่างกายสะบักสะบอมฟินิกซ์มันจะจัดการแล้วแต่ว่าบีทมาช่วยไว้ทันแล้วถ่วงเวลาฟินิกซ์ให้พระเอกนั้นก็เปลี่ยนเป็นร่างมังกรลมแล้วก็ไปช่วยรินโกะแล้วก็บินจากไปฟินิกซ์จะบินตามแต่ถูกบีทร่างคาเบเลโอจับไว้แล้วบีทจะปิดฉากแต่พอหมุนแล้วลูกเต๋ามันได้แค่หนึ่งมันเลยกระจอกงอกง่อยไปเลยฟินิกซ์มันก็เลยเอาปีกออกมาจนโรงงานระเบิดปุ๊บ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลพระเอกได้พาลินโกะมาส่งแล้วโทรหาโคโยมิตัดภาพมาที่ทั้งสามคนมานั่งคุยกันแล้วนิโตก็มาตัดภาพมาที่พระเอกที่นั่งแล้วพยาบาลก็ออกมาซึ่งอาการของรินโกะไม่มีอันตรายถึงชีวิตแต่บาดเจ็บหนักแล้วพระเอกก็มานั่งกลุ้มใจแล้วก็มีคนมานั่นก็คือไอเว่นนั่นเองตัดภาพมาที่ไวส์แมนกับเมดูซ่าคุยกันซึ่งไวส์แมนมันก็จะจับตาดูฟินิกซ์ไปสักพักตัดภาพมาที่ฟินิกซ์ที่มาที่เมืองแล้วก็ทำลายแล้วการูด้ากับกริฟฟอนก็ดูอยู่นิโตนั้นเสนอตัวที่จะไปเองเพราะตอนนี้รินโกะนั้นต้องมีพระเอกอยู่ด้วยตัดภาพมาที่พระเอกที่คุยกับไอแว่นซึ่งไอแว่นมันก็พูดประชดพระเอกไปแล้วไอแว่นก็เดินจากไปตัดภาพมาที่ฟินิกซ์ที่ทำลายเมืองแล้วนิโตก็มาแล้วก็แปลงร่างแต่ว่าบีนั้นได้สู้กับพวกกูนแล้วฟินิกซ์ก็ให้บีสไปบอกพระเอกว่าให้มาสู้ที่ที่เคยสู้กันครั้งแรกแล้วก็บินจากไปตัดภาพมาที่บีสที่จัดการกับพวกกูนลงไปได้แล้วกินพลังเวทตัดภาพมาที่รินโกะที่ตื่นแล้วพระเอกก็เข้ามาคุยซึ่งรินโกะนั้นก็เชื่อใจมากเกินไปจนตัวเองได้รับบาดเจ็บตัดภาพมาที่บ้านนิโตกำลังเถียงกับจุนเป้แล้วพระเอกก็มาซึ่งทั้งสี่คนจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้วนิโตก็ให้พระเอกพักผ่อนเยอะๆแล้วพระเอกก็เดินขึ้นไปข้างบนตัดภาพมาในตอนค่ำที่โรงพยาบาลลินโกะที่โดดเดี่ยวและเดียวดายตัดภาพมาที่พระเอกกับโคโยมิทั้งสองคนได้คุยกันโคโยมิได้ให้กำลังใจพระเอกโดยให้คำพูดที่ว่าแทนที่จะเสียใจกับเรื่องที่ผ่านมาก็ควรเดินหน้าต่อด้วยการยอมรับปัจจุบันตัดภาพมาที่รินโกะที่หลับพร้อมกับรอยยิ้มแล้วพระเอกก็คิดได้ตัดภาพมาที่ฟินิกซ์ตัดภาพมาในตอนเช้านิโตที่ตื่นแล้วก็เจอกับพระเอกทั้งสองคนก็ได้คุยกันซึ่งพระเอกจะไปจัดการกับฟินิกซ์เองคนที่บอกก็คือโคโยมิเพราะพระเอกเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนิโตก็ให้พระเอกไปตัดภาพมาที่รินโกะที่ยิ้มตัดภาพมาที่พระเอกที่ขับรถออกไปตัดภาพไปที่หน่วยงานความมั่นคงที่รู้ว่าพระเอกเคลื่อนไหวแล้วเคลมลินก็คอยดูอยู่ตัดภาพมาที่ฟินิกซ์แล้วพระเอกก็มาทั้งสองคนก็จ้องหน้ากันแล้วก็กลายเป็นแฟนทอมพระเอกของเราก็แปลงร่างเป็นร่างมังกรไฟทั้งสองคนก็สู้กันพระเอกเลยเอาข้อมือออกมาแล้วก็เรียกร่างมังกรน้ำมังกรลมและมังกรดินออกมาแล้วร่างมังกรดินก็จับฟินิกซ์ไว้ร่างมังกรน้ำและร่างมังกรลมก็โจมตี
Okay.
แล้วพระเอกร่างมังกรไฟจะบิดฉากแต่ว่าฟินิกซ์มันหลุดออกมาได้เลยเอาปีกออกมาแล้วก็โจมตีพวกพระเอก จนหมดสภาพไปแต่พระเอกยังไม่ยอมแพ้ เลยรวมเวทมนต์ทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียวจนเกิดเป็นร่างใหม่แล้วก็จัดการกับฟินิกซ์ลงไปได้ซึ่งฟินิกซ์นั้นไม่สามารถคืนชีพได้อีกแล้ว และพระเอกนั้นก็มองไปที่ดวงอาทิตย์ตัดภาพไปที่รินโกะคุยกับพระเอกซึ่งรินโกะจะไม่ลังเลเรื่องแฟนทอมอีกแล้วตัดภาพไปที่เกรบลินที่ขอเข้าร่วมกลุ่มกับเมดูซ่าซึ่งนี่คือร่างแฟนทอมของเกรบลินนะครับก็เป็นไงบ้างผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากไลค์แชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again.